ก็อยากฝากเพจก้าวไกลว่า ข้อมูลทั้งหมดไม่เป็นความจริง แล้วก็เรา มีหน้าที่ต้องการช่วยเหลือสังคมอย่างแท้จริง ถ้าใครอยากจะด่าผมไปป้ายหน้าป้ายนี้ไม่ต้องจอดนะครับก็ขอให้ เข้าใจด้วย นะครับครั้งที่แล้วที่ผมไปช่วยคดีน้องดาวที่ท่าม่วง ผมก็ถูกร้องเรียนนะครับว่าเข้าไปเสือกเรื่องตำรวจ ก็ต้องบอกเลยว่า เราเข้าไปในฐานะที่ นะครับเราพบแล้วว่าคดีน้องดาวเนี่ยนะมีจุดที่น่าสนใจ จึงไป เสริมไปช่วยกันจนกระทั่งสามารถจับกุมคนร้ายนะครับได้ทั้งหมด สามคนนะครับในคดีของน้องดาวที่ท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรีแล้วก็ขยายผลไปจับกระบวนการปาร์ตี้ยาเสพติดอีกสิบสองคนนะครับคดีนี้ก็เช่นเดียวกัน เราก็มุ่งหวังว่าข้อมูลที่จะนำเสนอในวันนี้ จะสามารถ ช่วยทำให้พนักงานสอบสวนหรือชุดสืบสวนซึ่งมีความรู้ความสามารถอยู่แล้วนะครับ จะ นำจุดตรงนี้ ไปเติมเต็ม เสริมเพิ่มเติม ในการสอบสวนในการขยายผล ว่าใครเป็นผู้ ตีน้องชมพู่ แบบทรมานนะครับอย่างหนัก ซึ่งพี่น้องประชาชนคนในทั้งประเทศ ลองดูภาพแรกก่อนนะครับที่เป็นภาพของน้องชมพู่ที่เสียชีวิต ซึ่งอันนี้ นะครับ เราขอเปิดให้เห็นเฉพาะ ช่วง ล่างเท่านั้นนะครับเพราะโดยมารยาทแล้วเราจะไม่เห็นนะครับในส่วนของใบหน้าและศีรษะแล้วก็ส่วนตั้งแต่หน้าอกขึ้นไปแต่เราจะให้ดูเฉพาะช่วงล่าง ก็เรียนพี่น้องประชาชน คนในทั้งประเทศให้ดูภาพแรกก่อนแล้วพี่น้องประชาชนดูแล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟัง นะครับสำหรับบาดแผล อันนี้เป็นบาดแผลนะครับ พี่น้องประชาชนเห็นไหมครับว่า มันจะมีรอยตีนะครับเป็นริ้วยาวนะครับริ้วยาว ริ้วยาว ที่ก้นที่ขานะครับ ที่ก้นนี้จะเยอะมากนะครับเป็นริ้วยาว นะครับเป็นริ้วยาว นะเป็นรอยตีซึ่งเราสันนิษฐานว่า มองว่า เป็นก้านมะยม นะครับเป็นก้านมะยม นะครับถ้าพี่น้องประชาชนเห็นภาพก็จะเห็นนะครับว่ามันเป็นเส้น เส้นริ้วนะครับริ้วยาว นะครับ ที่ก้นที่หลัง ซึ่งเป็นแผลที่เกิดจากการเลือดคั่ง แล้วก็การถูกทรมานอย่างแสนสาหัสนะครับ อันนี้นะครับให้เห็น บาดแผลก่อน นะครับ อันนี้มีการทรมานเด็กนะครับโดยการตี นะครับเกิดจากการตี นะครับ นี่คือตีตีตามก้น นะครับเป็นริ้วรอย เป็นริ้วรอยนะครับและด้านหลัง ซึ่งบาดแผลเนี่ย มันเกิดจากเกิดจากการถูกตี อย่างหนักนะครับ ซึ่งก็เห็นได้เลยว่า เป็นแผลที่ เกิดจากเลือดคั่ง นะครับแล้วก็เกิดก่อนการเสียชีวิตไม่นาน แน่นอนครับอันนี้ยืนยันได้ส่วนใครจะเป็นคนตี นะครับพนักงานสอบสวนชุดสืบสวน สื่อมวลชนที่อยู่ในพื้นที่ ก็ต้องไปสอบถามครอบครัวของ น้องชมพู่นะครับว่า ใครเป็นคนตีนะครับน้องชมพู่ที่ โดยทรมานแบบนี้แสนสาหัส นะครับ พี่น้องประชาชนครับ เรามาดูอีก ผลนิติเวช ผลแพทย์นะครับ ผลแพทย์นะครับ พี่น้องประชาชน ดูบรรทัดที่ห้าที่ผมขีดเส้นใต้สีเขียว นะครับ ดูนะครับบรรทัดที่ห้า สีเขียวที่เขียนว่า พบรอยผิวหนัง นะครับ พบรอยผิวหนัง ถลอกเก่า นะครับ หลายรอย ตามลำตัว และแขนขา ไม่พบรอยแผลเปิดขนาดใหญ่ เส้นสีเขียวนะครับ นะครับ อันนี้คือเห็นยังครับว่า บาดแผลเนี่ย มันมีการถูกตีที่ลำตัว ที่แขนขา นะครับ จำนวนมาก นะครับ เห็นไหมยังเห็นไหมครับว่า คุณหมอเนี่ย เป็นคุณหมอที่ ได้มีการระบุไว้ในผลของแพทย์ นะครับซึ่ง พี่น้องประชาชน นะครับ ดูนะครับว่าภาพบาดแผลผมไม่ย้อนดูภาพบาดแผลอีกครั้งหนึ่ง นะครับ ให้ดูภาพบาดแผลอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ครับบาดแผลนะครับรอยถูกตีข้างหลัง นะครับแล้วก็ที่ก้นที่ขาที่แขนที่แพทย์ลงความเห็นไว้ นะครับ นะครับอันนี้คือ ให้เห็นเลยนะครับว่า มันมีการทรมานเด็ก นะครับด้วยการตีทรมานเด็กอย่างแสนสาหัส นะครับ อันนี้ผมให้ดูภาพบาดแผลอีกครั้งหนึ่ง นะหญ้าบาดเนี่ยมันจะต้องมีเลือดไหลนะครับแล้วก็เลือดแผลต้องเปิดนะครับ อันนี้เป็นแผลถูกทรมานด้วยการตีนะครับด้วยการตี นะอ่ะเรามาดูต่อไปผลแพทย์ ผมให้ดูอีกครั้งหนึ่งผลแพทย์นะครับ ผลแพทย์พี่น้องประชาชนคนในทั้งประเทศครับ ข้อหนึ่งนะครับ น้องชมพู่เนี่ย
นายษิทรา
เสียชีวิตเนี่ย
จาก
นะครับ
หลังอัจฉริยะ
เกิดจากการช็อก
ไลฟ์สด
เสียชีวิตนะครับ
ภาพ น้องชมพู่
ด้วยการที่
จะ
เบิกตาค้าง แล้วก็
จากกรณี
มือกำแน่นเกร็งนะครับเกร็งมือทั้งสองข้าง
ทำ ผู้
กำแน่นนะครับ
และ
ก็เรียกว่ามือไม่แบ
ว่า
นะ
ใครเป็นผู้
จากการที่ทางทีมแพทย์ของ
แส
ชมรมเวชกรรมได้วิเคราะห์เนี่ย
ก้นที่ขา
นะครับ
เป็นรอย
เกิดจากการ
ทรมาน
ที่มีคนทำให้น้องชมพู่เนี่ย
การช็อกตาย
ช็อก
ตา
นะครับ
มือเกรงอย่าง
แล้วก็หัวใจหยุดเต้น
อาจเพราะความกลัว
จนตาค้างแล้วก็มือเกร็ง
ปลายเท้า
นะครับเขาเรียกว่าตาค้างและมือเกร็ง
เสีย
อย่างทรมาน
หลังจากการช็อกตาย
นะ ซึ่ง อันนี้เนี่ย
นายอัจฉริยะเรือง
เป็นการทำให้น้องชมพู่เนี่ยช็อก
มีการ
ก็คือ
เรื่อง
อาจจะเพราะความกลัวสุดขีดของน้องชมพู่
ของน้องชม
ทำให้เสียชีวิต
โดยผลชันสูตร
นะครับ โดยการช็อก
จากแพทย์
แล้วก็ ทำให้มือเกร็งนะครับ เมื่อ ผลแพทย์ออกมาว่า นะครับ ออกมาพี่น้องประชาชนครับ หลักฐานสำคัญก็คือ บรรทัดที่สี่ นะครับบรรทัดที่สี่ ตรวจพบการตกของเลือดสู่เบื้องต่ำหรือการเสียชีวิต นะครับ กดไม่จางบริเวณขาสองข้างนะครับ ซึ่งการตกของเลือด การตกของเลือดนะครับ มันตกเพราะ เลือดตกปลายขาสองข้าง ถ้าหากน้องชมพู่นอนหงายตาย ในสภาพที่เกิดเหตุ เลือดจะต้องตกแผ่นหลัง นะครับเลือดจะต้องตกแผ่นหลังแต่นี่เลือดตกปลายขาสองข้าง นะครับ ทำให้เห็นได้อย่างชัดเจนว่า มีคน นะครับ อุ้ม ชมพู่ หลังเสียชีวิตไม่นาน นะครับ ขึ้นไปอำพรางศพ บนเขา ดังนั้นประเด็นที่ ประเด็นที่ ชมพู่ นะครับเสียชีวิตบนเขานี้ตัดทิ้งไม่ได้เลย ประเด็นที่ชมพู่ เดินไปบนเขานี้ตัดทิ้งไปได้เลย นะครับผมให้พี่น้องประชาชนดูรูปนะครับดูรูปอีกรูปหนึ่ง ซึ่งเป็นรูปที่ อ่า รูปที่มีการอุ้ม นะครับ ให้ดูรูปอุ้มนะครับ ชมพู่เนี่ย จะถูกอุ้มในลักษณะแบบนี้นะครับ ในลักษณะตามภาพ ที่เราวิเคราะห์ให้เห็น นะครับที่เราวิเคราะห์ให้เห็น นะครับ คือคนร้ายเนี่ยนะครับ จะต้องเอามือหนึ่งเนี่ยนะครับเอาแขนของชมพู่ซึ่งเก่งเนี่ยและตาเบิกโพงเนี่ยนะครับสองข้าง วางไว้บนที่ระดับ หน้าอก แล้วคนร้ายก็ช้อนแล้วก็ใช้มืออีกข้างสอดไปที่ใต้หัวเข่า ทำให้เลือดตกปลายขา นะครับเลือดตกปลายขาทั้งสองข้าง ถ้าผลทางการแพทย์ ถ้าอยู่ในแนวดิ่งหมายถึงว่าถ้าชมพู่เนี่ย ยืนเสียชีวิต จากการช็อกทรมานนะครับ มือ ทั้งสองข้าง นะ ก็จะไม่เกร็ง แล้วก็เลือดจะต้องตกที่มือด้วยแต่ผลของแพทย์ท่านนี้เนี่ยได้ยืนยันว่า เลือดตกที่ขาทั้งสองข้างก็จะให้เห็นว่าหลังจากที่เสียชีวิตไม่นานเนี่ยนะครับ มีการอุ้มน้องชมพู่ ในลักษณะท่าแบบนี้แล้วทำให้เลือดเนี่ย ถ้าพาขึ้นเขาไปเนี่ยก็ใช้เวลาประมาณสองชั่วโมง นะครับซึ่งผมให้ดูหลักนิติวิทยาศาสตร์ของทางการแพทย์ที่เป็นเอกสารยืนยัน นะครับ ให้ดูให้ดูเอกสารนะครับ ที่ประกอบ ผลแพทย์นะ อ่านะครับรอยเขียวช้ำหลังตาย นะครับ ผมให้ดู นะครับคนที่เข้ามาด่าผมไปป้ายหน้าเลยนะครับเพราะเรากำลังอธิบายให้ฟังนะครับ รอยเขียวช้ำหลังตาย หรือรอยจ้ำโลหิตตกสู่ที่ต่ำนะครับ นะอันนี้เนี่ยนะครับ มันจะปรากฏให้เห็นตั้งแต่ครึ่งชั่วโมง การอำพรางศพบนเขาเนี่ยมีเจตนา ต้องการให้ชาวบ้านเนี่ยนะครับพบเจอด้วยการเอา รถเด็กเล่นไปวางห่างจากศพสองร้อยสี่สิบเมตรนะครับแล้วก็เอากางเกง นะครับไปวางไว้ในพงหญ้า นะ แล้วก็มีรองเท้าไปวาง แล้วก็ศพวาง จำลองโดยการ ถอดเสื้อผ้าหมด แล้วก็เอาขางอนะครับ ซึ่ง ลักษณะของศพเนี่ยภายในหกชั่วโมงเนี่ยมันจะแข็งตัว นะครับ ซึ่งในลักษณะที่ผมบอกครับว่า หลังจากที่เกิดเหตุประมาณสองชั่วโมงในการอุ้มศพขึ้นไปบนเขาเนี่ยใช้ระยะประมาณสองชั่วโมงถึงสามชั่วโมงเนี่ยนะครับไม่เกิน นะเลือดมันกำลังตกเข้าที่ปลายขาทั้งสองข้าง แล้วก็ตัวมันยังไม่แข็ง มันยังสามารถดัดขาเพื่อ ให้เห็นว่า จะลักษณะเหมือนการถูกละเมิดทางเพศนะครับ เพราะว่าจากการที่เราดูจากศพเนี่ย อวัยวะเปิดนะครับแล้วก็ทวารเปิดตาเบิกโพงมือกำแน่นทั้งสองข้างไม่ใส่เสื้อผ้า แล้วก็มีบาดแผลอย่างที่พี่น้องประชาชนได้เห็น นะครับ ดังนั้นเนี่ย นะครับตรงจุดนี้ นะครับ จึงมีหนอนขึ้นในวันที่สิบสี่ไปพบศพเวลาประมาณทุ่มหนึ่งนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจพร้อมพิสูจน์หลักฐานเนี่ยไปถึงที่เกิดเหตุประมาณห้าทุ่มกว่าในช่วงเวลานี้นะครับมันมีช่องว่าง ที่ อ่าสามชั่วโมงกว่าๆเนี่ยจากทุ่มกว่าที่เจอศพเนี่ยจนถึงห้าทุ่มกว่าที่เจ้าที่พิสูจน์หลักฐานแล้วก็เจ้าที่ตำรวจขึ้นมาเนี่ยนะครับ ก็ต้องไปดูว่า มีใครไปเคลื่อน ย้ายอะไรหรือไม่นะครับแต่ที่ผมให้ดูอีกจุดหนึ่งก็คือสายสิญจน์บรรทัดแรกนะครับสายสิญจน์ที่ข้อมือขวาของน้องชมพู่ นะครับถูกดึงขาด ถูกดึงขาดนะครับถูกดึงขาด นะ ถูกดึงขาดนะครับ สายสิญจน์เนี่ยจะเป็นหลักฐานสำคัญในการตรวจหา ดี เอ็น เอ เพราะเราเชื่อว่าคนร้ายเนี่ยได้ดึงสายสิญจน์ที่ข้อมือของน้องชมพู่นี่ขาดไปนะครับแล้วก็กางเกงก็สามารถตรวจ ดี เอ็น เอ แล้วก็มีการตัดผมน้องชมพู่เนี่ยนะครับ ด้วยนะครับแล้วก็มีการตีอย่างแสนสาหัสนะครับที่พี่น้องประชาชนได้เห็นภาพอีกครั้งหนึ่ง นะครับแล้วก็หมอได้ลงความเห็นว่าเสียชีวิตแล้วไม่น้อยกว่าสิบแปดชั่วโมงอันนี้เป็นผลการตรวจพิสูจน์ศพเนี่ยเมื่อวันที่สิบห้านะครับตอนเย็นนะครับผมให้ดูภาพเสียชีวิตอีกครั้งหนึ่ง นะครับ อันนี้คือบาดแผลที่มีการถูกตีอย่างทรมานนะครับ พี่น้องประชาชนคิดดูสิครับว่า ใครที่ตีน้องชมพู่ขนาดนี้นะครับเป็นคนที่จิตใจโหดเหี้ยมไหม นะครับ แล้วก็ บาดแผลเนี่ยเกิดจากการ เกิดขึ้นก่อนเสียชีวิตไม่นานนะครับแล้วก็ทำให้น้องเนี่ย ช็อกจนเสียชีวิต นะครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือว่า เรายืนยันได้นะครับว่าน้องชมพู่เนี่ยไม่ได้ทานข้าวอย่างแน่นอน นะครับ ช่วงเวลาที่มีการหายไปคือช่วงตั้งแต่ เก้าโมงสิบเอ็ดนาทีถึง เก้าโมงสี่สิบห้านาที นะครับในไทม์ไลน์นี้ก็คือมีระยะห่างสามสิบนาทีตามที่สื่อมวลชนนำเสนอไป นะครับอันนี้คือ ที่ผมเรียนให้พี่น้องประชาชนทราบนะครับว่า ข้อมูลที่เราวิเคราะห์นี้ทั้งหมดนะครับ มันเป็นเรื่องที่ทางชุดสอบสวนนะครับต้องไปสอบแพทย์ นะครับแล้วก็ไปสอบผู้ที่เกี่ยวข้อง กับการที่น้องเนี่ย ทำไมถึงถูก ทุบตีนะครับด้วยการตีเนี่ยครับ ไม่ได้ใช้มือตีนะครับใช้ลักษณะของอ่าเราเชื่อว่ารอยขนาดเนี้ย นะครับ ถ้าไม่รอยขูดขีดก็จะเป็นรอยของการถูกตีด้วยด้วยก้านมะยมเพราะมันร่องมันจะใกล้เคียงกัน นะครับคงไม่ใช่หวายถ้าหวายมันจะแนวจะใหญ่กว่านี้นะครับแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับ ตัวอักษรไม่มีนะครับไอ้แทงกู้เลยนะครับเป็นเรื่องไร้สาระของช่องไทยรัฐเขานะไม่มีครับเราดูแล้วนะครับเป็นเป็นรอยรอยรอยตีทั้งนั้นนะครับเป็นรอยแนวยาวนะครับ รอยแนวยาวนะเป็นรอยเป็นรอยโดนตีนะครับอันนี้คือเป็นสิ่งที่ ผม เปิดให้พี่น้องประชาชนคนในประเทศเห็นนะครับแล้วก็เปิดให้พี่ๆสื่อมวลชนทุกช่องทุกนะครับทุกแห่งแล้วก็เจ้าที่ตำรวจที่ทำคดีนี้ก็ดีหรือเจ้าที่ตำรวจทุกนายนะครับที่ทำหน้าที่สืบสวนสอบสวนให้เห็นการทำงานว่า เราอย่ามองข้ามนะครับจุดตรงนี้เป็นจุดสำคัญที่ใครเป็นคนที่ตีนะครับน้องชมพู่ขนาดนี้นะครับซึ่งมันไม่ใช่เกิดจากการที่ รอยที่เกิดเก่านะครับแต่เป็นรอยที่เกิดขึ้นไม่นานหลังจากการเสียชีวิต นะครับดังนั้น เป็นหน้าที่ของชุดสืบสวนสอบสวนนะครับที่ทำคดีนี้แล้วผมก็เชื่อว่าข้อมูลนี้ นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจทุกนายที่ทำคดีนี้แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อการขุดคุยของสื่อมวลชนไม่ว่าจะเป็นอมรินทร์ทีวีหรือไทยรัฐทีวีที่เกาะติดในคดีนี้อยู่นะครับ สิ่งสำคัญที่เกิดขึ้นนะครับการเดินขึ้นเขาเนี่ยนะครับ ถ้านอนเสียชีวิตเลือดจะตกแผ่นหลังนะครับไม่มีการที่จะตกที่ปลายขาทั้งสองข้างดังนั้นการที่จะตกทั้งขาทั้งสองข้างเนี่ยก็เกิดจากการอุ้มไปนะครับไม่ได้เดินขึ้นไปเองอย่างแน่นอน นะครับแล้วก็รูรูอื่นเนี่ยนะครับที่ทุกคนเห็นนะครับรูที่ด้านหลังเนี่ยนะครับมันไม่ใช่นะครับไม่ใช่เป็นรู ไม่ใช่เป็นรูที่ ที่สื่อมวลชนนำเสนอเพราะเราดูจากภาพจริงแล้วเนี่ย นะครับเป็น หนอนชัยนะครับที่เกิดขึ้นที่ ที่บริเวณ รูจมูกที่ปากแล้วก็ที่แขนนะครับส่วนที่ที่บอกว่ามีรูตรงก้นอะไรนะครับสองรูนะไม่ใช่นะครับมันเป็นรอยเป็นรอยบางอย่างนะครับ ดังนั้นเนี่ยอยากให้พี่น้องประชาชนนะครับก็ วิเคราะห์แล้วก็ช่วยกันนะครับช่วยกันเรามาช่วยกันนะครับนำตัวผู้กระทำความผิดมาลงโทษตามกฎหมายสัปดาห์หน้าเนี่ยผมจะขึ้นไปอีสานนะครับเพื่อไปช่วยกันคลี่คลายคดีนี้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ อันนี้คือให้เราให้เห็นภาพที่พี่น้องประชาชนคนในประเทศไม่เคยเห็น นะครับเราจึงนำมาเปิดเผยให้เห็นแล้วก็ นำผลแพทย์ที่ระบุอย่างชัดเจนว่าเลือดตกปลายขาทั้งสองข้างนะครับดังนั้นมีคนอุ้มขึ้นไปเป็นอำพรางศพนะครับไม่ได้เกิดจากการเสียชีวิตที่ การเดินขึ้นไปแล้วอดอาหารแต่อย่างใดนะครับ ดังนั้นวันนี้นะครับสิ่งที่ผมจะพูดนะครับก็ ในเรื่องของน้องชมพู่ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับเพราะว่า ไม่ได้มาพูดนาน